ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตอมรถไถนะครับพี่น้อง หาพามาเบิ่งฟอร์ดเพลาเดียวครับอ้ายเพิ่นว่าอยากขายนะครับพี่น้อง
สองคันยกคู่ยกคู่
ยกคู่ไปเลยครับแพ็คคู่ไปเลยครับ สองคัน อ้ายเพิ่นว่าอยากได้500,000นะครับมาเลือกมาชมเบิ่งได้พี่น้อง พิกัดอำนาจเจริญนะครับ ขึ้นอำนาจได้หน่อย
แม่นแม่นครับ
เป็นรุ่นใดอ้ายพาเพิ่นไปเบิ่งนี่ครับผมก็บ่จักรุ่นนะให้เจ้าของรถเพิ่นพาไปเบิ่งพี่น้อง
6610ครับ
6610นะครับ
ปั๊มกลมไอดีโต
ปั๊มกลมไอดีโตครับผมก็บ่มีความรู้ปานใดต้องถามอ้ายเพิ่นนะครับตัวนี้เอา
เกียร์ FB ครับ
เกียร์ FB นะครับพี่น้อง
ถ่ายใหญ่
ท้ายใหญ่นะครับ แยกก็แยกอยู่บ่ครับอ้ายหรือยกอย่างเดียวครับ
แยกอยู่แยกขั้นนั้น
แยกขั้นนี้ก็แยกเนาะ
ขั้นนี้ก็รุ่นเดียวกันนี่
รุ่นเดียวกันเนาะครับอ้ายเพิ่นว่า
ขั้นนี้ก็610ปั๊มกลมเหมือนกัน
610 ปั๊มกลม
เกียร์ FB
เกียร์ FB คือกันเนาะครับ
ได้หางสามทั้งคู่
หางสามนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นหางสาม KK นะครับ
แม่น ตัวนั้นค่ายังดี
ตัวนั้นเป็นหางสามไข่แห่งลีนะครับ ผู้ใดสนใจผู้ใดที่หารถก็มาเบิ่งได้พี่น้อง สภาพพอ ใช้งานนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่างามนะครับ
มีบันเยอะมีบันเดียว มีกระบอกหัวอย่างเดียว
คันนี้มีแต่กระบอกเยิ้มครับเพิ่นว่า มันอื่นแห้งปิดเลยครับ ผมก็บ่มีความรู้ผมถ่ายให้ได้อยู่ <laughs> เพราะว่าผม บอกบ่ถูกคือกัน ให้อ้ายเจ้าของรถเพิ่นเว้านะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ท้ายใหญ่หรือท้ายน้อยเนี่ย
ถ่ายไงครับ
ท้ายใหญ่เบิดสองคันเนาะ
แม่น
มันหม้องเยิ้มนะพี่น้อง
จะฟ้าให้เสียมเลยนี่
เชื่อมฝาให้น้อยหนึ่งนะครับนะ ผู้ใดหารถไปไว้ใช้งานก็มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องแยกก็แยก ยกคู่แห่งดีครับ เบอร์หยังอ้ายคันเกิด
095
095นะครับ
763
763ครับ
5717
5717ครับหรือโทรสอบถามอ้ายเราก็ได้พี่น้อง อยู่อำนาจเจริญนะครับ บ่ไกลครับเอ้าสตาร์ทฟังเสียง
ขั้นนี้ได้บ่กอมันได้ ตาก็ได้อยู่ ได้บ่ดี
โอ้ ปั๊มกลมไอดีโตนะครับ นะเพิ่นสิสตาร์ทคันนี้ให้ชมพร้อมพี่น้อง มักคันใดมาเลือกมาชมเอานะครับ โอ้ควันบ่มีเลยพี่น้อง เข้าท่าครับ โอ้ผมก็มักอยู่ครับ เพลาเดียวนี่ก็ ทุนบ่สูงครับดีกว่าสิไปซื้อสองเพลา ราคาก็หลายแสนนะครับ ตัวนี้เพื่อความประหยัด คันนี้จะเป็นหางสามแท่งหลีนะครับ ตัวนั้นเป็นเคเคครับ ตัดท้ายครบครับ เหตุการณ์พี่น้อง ยังครับ ดอกยางนี่ใส่ได้ยาวๆนะครับ เป็นหางไข่หลีนะครับตัวนี้ โอ้คันนี้งามนะครับ งามพี่น้องราคาก็บ่สูงครับ พอซื้อไปเฮ็ดงานปีเดียวก็คือสิคืนทุนไวนะครับพี่น้อง โอ้เสียงม่วนครับเสียงม่วนเสียงห่าวดีนะครับพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยมีความรู้ทางรถฟอร์ดปานใดดอกครับ เอาครับ ผู้ใดที่สนใจก็มาเลือกมาชมเบิ่งได้ครับ ให้อ้ายเจ้าของเรานะครับ ครับผม โอ้ รถพร้อมใช้งานแม่นบ่อ้าย
พร้อมใช้นะครับ
รถพร้อมใช้งานนะครับพี่น้อง
จอยเบิดขึ้นก็บ่ตกหาง
หางบ่มีตกครับว่าซั่น โอ้ย ยุกต่ำกว่าใหม่คือสิคักเนาะ <laughs> สูงเนี่ย หางบ่ตกนะครับรถพร้อมใช้งานเบิดสองคันนะครับ ผู้ใดหารถไปไว้ใช้ก็ มาเบิ่งมาชมกันได้พี่น้อง โทรสอบถามอ้ายเพิ่นก็ได้ครับหรือสิโทรมาหาผมก็ได้นะครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมอาจจะมีส่วนลดน้อยเนาะ <laughs>
เยอะอยู่
ครับผมถ้าบอกเพิ่นว่ามาเบิ่งจาก YouTube น่าจะมีส่วนลดครับ อย่างขี้ร้ายก็4-5,000ถึงหมื่นว่าซั่นอ้ายเลาว่า <laughs> ผมมาเอาหางยกล้องนำเพิ่นครับ เพิ่นว่าให้รีวิวขายรถให้แหน่ก็เลยจัดให้อ้ายชายเพิ่นนะครับ ผมก็บ่ค่อยมีความรู้ทางฟอร์ดปานใดดอกพี่น้อง ให้เจ้าของรถเพิ่นอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ โอ้มักอยู่อ้ายคันแม่นว่าผมขับเป็นผมสิเอาเพลาเดียวแหล้วทุนบ่สูง มันขับบ่เป็นติ <laughs> เห็นเขาขับก็ซะว่าเป็นตาง่ายแท้ ถ้าเบิ่งรถไอ้หนุ่มเบสแดงเบิ่งในคลิปก็ซะมาแรงแท้
แค่แต่เสียงมาจัก
ถ้าไปขับมันบ่แม่นบ่คือเขาขับติ มีแต่สิดับ บัดถ้าเขาขับซะมาแรงแท้ เสียงคันนี่แหละดังม่วน
ขั้นนี้มันบ่ได้ถอดใส่นะ
อืม
ขั้นตัดใส่ออก
ครับผม
ใส่ในตัดออก
โอ
ขั้นนี้บ่ได้ตัด
้ ครับผม ฮะไผสิแยกหรือสิยกหรือเอาไปขายต่อก็มาเบิ่งมาชมกันได้พี่น้อง ราคาพ่อค้า ครับ ตัวนี้ใบเต็มนะครับพี่น้อง หาง
ไหนมันก็เปลี่ยน
เค ใบเต็มเบิดสามใบครับ ตัวนั้นเป็นแค่หลีครับ แต่ว่าใบก็อยากเบิดแหน่ครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับอ้ายเพิ่นว่า ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องพามาขายรถครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ